สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านสวนสุวิมลนะคะ หลังจากที่บ้านสวนสุวิมลไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะคะ วันนี้มาพร้อมกับโปรดีๆโปรเด็ดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉลองสงกรานต์กันไปเลยด้วยราคาบอนสีเบาๆนะคะ ราคาเดียวนะคะแม่ค้าจะจัดโปรดีๆแบบนี้นะคะ จนถึงวันสงกรานต์เลยเนาะก็จะเป็นบอนสีทุกต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 39 บาทนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ แม่ค้าก็จะทยอยเริ่มส่งไปแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ส่งช่วงไหนก็ทักมาบอกมาพูดคุยกันได้นะคะ บางท่านอาจจะไม่อยู่บ้านในช่วงสงกรานต์หรือก่อนสงกรานต์อะไรอย่างนี้เนาะแต่โดยปกติไปรษณีย์เราเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้แม่ค้าจะแบ่งคลิปเป็นคลิปย่อยๆ คลิปเล็กๆนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามานะคะ แม่ค้าฝากกด ติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อของเรานะ ถ้าดูแล้วเกิดมีความรู้สึกชอบเนาะอยากได้ไปปลูกเลี้ยงเนี่ย ก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทร 096-425-3136 นะคะ หรือทักเข้ามาที่หน้า เพจก็ได้นะคะ ชื่อเพจว่าบอนสีบ้านสวนชื่อเพจว่าบ้านสวนสุวิมลนะคะ แม่ค้าจะทิ้งช่องทางนะคะไว้ที่หน้าจอแล้วนะ แล้วก็ท่านใดที่เป็นลูกค้าใหม่สามารถเมมเบอร์นี้นะคะ หรือว่าสแกน QR code ทางหน้าจอเนี่ย แล้วมันก็จะไปเพิ่มเพื่อนทางไลน์ทางอัตโนมัติให้เลยเนาะ สำหรับท่านที่เพิ่งสั่งครั้งแรกนะคะ ค่าส่งของเราอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ไม่ว่าท่านจะสั่งกี่ต้นก็ตาม 1 ต้น 2 ต้น 10 ต้น 20 ต้นก็ 50 บาทนะคะ มีบริการจัดเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไม่สะดวกโอนเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ช่วงนี้บอนโตเร็วมากเลยแม่ค้าก็ไม่ค่อยอยู่เนาะ เดี๋ยวมาหยิบต้นแรกก่อนตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือพญาพันวังนะคะพญาพันวังเนี่ยเป็นไม้กัดสีอยู่ในตับไกรทองชาละวันนะคะ หรือว่านิทานพื้นบ้านไกรทองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็ใบสีแดงสดนะคะ มีจุดสีขาวแต่งเติมบนใบนะคะ ใบเป็นคลื่นนะคะ ใบเป็นคลื่นขอบใบยกนิดหน่อยเนาะ ก็จะมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะ ที่เริ่มกัดสีแบบนี้นะ อันนี้ต้นแรก บอกเลยว่าไม้ตัวนี้ทำฟอร์มกอแล้วสวยมากนะคะ เนี่ยต้นที่1เนาะ แล้วก็ อันนี้ต้นที่2นะคะ แต่ตัวนี้มันจะอยู่ติดกับตัวนางกิรินีเนาะ เนี่ย เวลาเขาแดงเนี่ย หูใบเขาจะยกแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดเขาจะขาว เม็ดขาวแบบที่แม่ค้าซูมให้ดูเนี่ย กระดูกขาวนะคะ แล้วก็เนี่ยก้านจะเป็นเส้นละเอียดเนาะ ตัวนี้ก็จะมีนางกิรินีแซมไปด้วยนะคะ มี2กระถางนะ ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดเนาะ มี2กระถาง แล้วก็วันนี้แม่ค้ามีนางกิรินี ซึ่งแต่ละต้นอ่ะฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ กัดสีแดงๆทั้งนั้นเลยนะ นางกิรินีก็จะเป็นนางสงกรานต์เนาะ จะอยู่ในตับนางสงกรานต์เนาะ ยิ่งโตยิ่งกัดสีนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบบอนสีแจ่มๆนะคะ ใครที่ชอบบอนที่ทนกับอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนได้นะคะ ก็จะต้องเป็นบอนพวกนี้แหละ ยิ่งโตยิ่งไม่ผิดหวัง ยิ่งโตยิ่งสีสวยนะคะ เนี่ยแล้วก็อีกต้นหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ 4-5 ต้นนะคะ ถ้าใบเขาแบบว่ากัดสีเยอะเนี่ย ต้นเขาก็จะทรงเตี้ยหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะ แล้วก็ <coughs> ถัดมานะคะ ตัวนี้เนาะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ตัวนี้จะชื่อว่าขุนขจรเดชนะคะ เขาก็จะเป็นไม้ใบหยิกๆสีม่วงๆนะคะ แล้วก็เม็ดเขาอ่ะจะเป็นเม็ดสีแดง เรืองแสงแล้วก็สะท้อนแสงได้ด้วยนะ ตัวเนี้ยยิ่งเวลาเขากัดสีเยอะเนี่ยเขาก็จะแดงเหมือนตรงจุดตรงกลางนี่เลยนะคะ สีอ่ะจะเป็นแดงอมม่วงนะคะ แล้วก็เม็ดเนี่ยลวดลายบนเม็ดก็จะเป็นแบบนี้เนาะขุนขจรเดชก็อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนเนาะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยไปทำฟอร์มกอใบเขาจะงุ้มลงนะคะ แต่ว่าหยิก ตัวเนี้ยนะ มีขุนขจรเดชเนาะแล้วก็มีเจ้าสาว เอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นคุณหญิงนะคะ เป็นคุณหญิงแต่เป็นตัวแบบเปิดๆอะค่ะติดด่างติดป้าย พวกนี้เป็นไม้ก้านเขียวนะคะ ซึ่งก้านแข็งแล้วก็ทรงใบทรงก้านเนี่ยเขาพอเหมาะพอเจาะนะคะ ไม่เกะกะ ใครชอบบอนที่ใบไม่ใหญ่เกินไปก็ต้องเป็นต้นนี้เลยนะคะสำหรับคุณหญิงเนาะ แล้วก็รอบที่แล้วนะคะ มีท่านนึงอยากได้นางไหมที่ว่าแม่ค้าผ่าแผงมาจากตัวนครเขื่อนขันนะคะเนี่ยค่ะ สวยแล้วก็ต้นสูงนะคะ ต้นสูงเลยแหละ มาดูต่อไปกันมั่ง ต้นนี้นะคะจะเป็นตัวนางรากสดเนาะแต่เขาแผงได้เป็นไม้สีน้ำตาลนะคะ กระดูกน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีลวดลายบนใบดุๆแบบนี้ค่ะ มีเส้นสีแดงแบบเนี้ยดุๆอย่างเงี้ย หลายท่านก็ชอบนะ ไม้สีแบบนี้มันเข้มดี แล้วไม้พวกนี้มันทนแดด วันนี้แม่ค้าพยายามคัดไม้ที่ไม่ใช่ไม้ด่างมา เพราะว่ารู้ว่าอากาศมันค่อนข้างจะแบบ ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อากาศบางท่านเนี่ยไม่มีตู้เนาะ ก็เลยพยายามจะคัดที่ทนทนมา ข้างหน้านี้ก็คือไก่อำพันนะคะ ไก่ส้มเนาะ ไก่ส้มจะมีแข้งนะคะ มีแข้งด้วย ตัวนี้ไก่อำพันนะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วต้นนี้ก็จะเป็นไม้ที่จุดชัดๆหน่อยเนาะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นหนุมานจองถนน มันปลูกมาคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟอร์มเขาสวยนะเพื่อนๆลองชม นี่นะคะ ฟอร์มเขาสวย นี่นะคะ เม็ดแจ่มเลยล่ะค่ะต้นเนี้ย แล้วก็มีตัว สองอุทยานผ่าแผงนะคะ ตัวนี้มันจะจริงๆแล้วอะไม้จะเป็นใบกลมนะคะ แต่ว่าแม่ค้าผ่าแผงมาได้เป็นใบไทยนะคะ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับรูปโพป้อมๆนะคะ หรือบางท่านเรียกว่ารูปหัวใจเนาะ เป็นไม้กระดูกเข้มประมาณเดียวกันกับตัววังทองนะคะ ตัวนี้นะสองอุทยาน ใครยังไม่มีต้องรีบเก็บ ไม้ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้เริ่มเปิดฮาร์ปมาแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ต้นนี้คือสุนทรภู่ค่ะเพื่อนๆ สุนทรภู่ก็เป็นไม้ออกม่วงๆนะคะ เป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากหลวงราชเสน่หาเนาะ แล้วก็ได้ทรงใบทรงสีเขาเนี่ยแตกต่างจากหลวงราชไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ สีเขาจะสวยๆแบบนี้นะคะ เล็กๆเนี่ยจะมองออกเป็นสีอมเขียว แต่โตขึ้นมาเนี่ยสีเขียวจะหายไปทั้งหมด แล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทั้งใบเลยนะคะ หลายๆท่านก็เคยตามหานะ สุนทรภู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ มาดูถาดนี้กันบ้าง วันนี้ไม้มีหลายถาดอยู่นะคะ แม่ค้าจะพยายามทำคลิปให้มันเป็นคลิปย่อยๆนะคะ แล้วก็ทยอยไล่ลงไป เนื่องจากว่าช่วงนี้แม่ค้าติดภารกิจเที่ยวพิจิตรบุรีรัมย์ทุกอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งอยู่พิจิตร2วัน บุรีรัมย์5วันอยู่อย่างนี้เอง อ่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่ามหาราชาเนาะ มหาราชาก็เป็นไม้ที่อยู่ในตับเทิดพระเกียรตินะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ถ้าเรามองผิวเผินมันจะคล้ายกันกับตัวพญาพันวัง แต่ถ้าคนดูลักษณะเป็นนะคะ จะรู้ว่าจุดเขาจะต่าง พญาพันวังเนี่ยจุดจะขาว แต่ตัวมหาราชาเนี่ยจุดจะแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้ที่หูใบซ้อนกันนะคะ ใบจะป้อมแล้วก็ใหญ่กว้างกว่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระดูกจะขาวชัดเจนกว่า ตัวนี้เวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขากัดเป็นสีแดงนะคะ กัดเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ซึ่งถามว่าสวยไหม ไอ้พวกไม้ตระกูลไม้โบราณเนี่ย ไม้กัดสีเนี่ย ถ้าใครที่เข้าใจเวลา แล้วก็เลี้ยงเขาเป็นเนี่ยชอบแดดเนาะ พวกนี้ชอบแดด สีสวยมากนะคะ ทรงต้นไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แม่ค้าเองยังชอบเลยตัวเนี้ย มหาราชาเนาะ แล้วก็มีตัวไอ้ อันนี้เขาชื่อว่าตัวเทวกรรมลังรักนะคะ ซึ่งไอ้เทวกรรมลังรักต้นเนี้ยจะเป็นไม้ที่ กัดสีนะคะ เป็นไม้ที่กัดสี โตขึ้นก็จะเป็นไม้ที่กัดสีแดง เห็นไหมคะเนี่ย มาช่วยขายของ ตัวนี้มาช่วยขายของเจ้าบูถอยไป บูถอยไปลูก นี่นะคะ ก็จะเป็น เทวกรรมเนี่ยจะเป็นไม้ที่มีสองลักษณะเนาะ ลักษณะหนึ่งก็คือเขาด่างนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นมีสีเหลืองสีแดงเนาะ แต่ถ้าแบบเนี้ยเขาไม่ด่างนะคะ แต่เขาจะกัดเป็นสีแดง สีชมพูเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่แม่ค้าซูมให้ดูเนี่ย แต่ถ้าถามแบบนี้จะเลี้ยงง่ายกว่าเนาะ จะเลี้ยงง่ายกว่า ไม่ค่อยยุบ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเอาออกมานอกตู้แล้วแบบไหม้แดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้สามารถเลี้ยงตามปกติได้เลย เขาก็จะกัดสีนะคะ จะกัดสีแดงสดนะคะ ทั้งใบ อย่างเงี้ยนะคะ ทั้งใบเลยไหมคะ บอกก่อนว่าเวลาเขากัดสีนี่สวยมากเลย มีอันนี้ก็จะเป็นขุนขจรเดชอีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ยเพื่อนๆสวยนะคะใครชอบไม้สไตล์จุดๆสไตล์เดียวกับพวกเขาไม้แก้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เขาก็จะคล้ายๆกันกับพวกเขาไม้แก้วคล้ายกันกับพวกตระกูลไก่ต่างๆนะคะใบจะหยิกๆไม้แม่ค้าวันนี้ไซส์นี่พอเหมาะพอเจาะเลยนะคะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปเนาะ แล้วก็มีนี่ จังหวัดลำพูนอันนี้เป็นไม้ใบกลมนะคะจังหวัดลำพูนเนี่ยแม่ค้ามา2ต้นซึ่งทั้ง2ต้นเนี่ยเป็นไม้ใบกลมทั้งคู่ซึ่งไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ที่กระดูกเขียวนะคะแล้วก็เม็ดเนี่ยเขาจะขึ้นกับสีขาวอย่างเงี้ยเสน่ห์ของเขาคือการขึ้นเม็ดขาวอย่างเงี้ยนะคะแล้วเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะขาวไปทั้งหมดเลยก็สวยไปอีกแบบนะคะสำหรับจังหวัดลำพูนเป็นไม้ตับจังหวัดอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ มี2ต้นจังหวัดลำพูนเนาะ แล้วก็มีจอมทัพมา2ต้นด้วยนะคะวันนี้คัดที่แบบว่าหน้าเขาแจ่มๆมาแล้วนะคะเนี่ย มี2ต้น ทั้ง2ต้นเนี่ยกัดหูใบเขียวและฟอร์มดีมากเลยนะคะแม่ค้าก็อยากจะเก็บทำแม่มั่งนะจอมทัพเนี่ยไม้เก่าๆไม้พวกเนี้ยเวลาหายแล้วหายเลยนะคะแต่แม่ค้าคิดว่าไม่น่าจะหายไปหรอกเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยสะสมไม้เก่าสะสมไม้ที่เลี้ยงง่ายๆแล้วก็สวยจริงๆไม่ได้สวยแต่ชื่อพวกนี้เป็นไม้เลี้ยงง่ายเป็นไม้เก่าที่เลี้ยงง่ายฟอร์มใบดกยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็เวลาโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีหูใต้ใบได้ด้วยนะคะตัวนี้นะจอมทัพ อีกต้นหนึ่งเป็นลูกไม้ด่างเปิดนะคะตัวนี้เป็นลูกไม้ของแม่ค้าเองซึ่งผสมมาระหว่างตัวถ้าจำไม่ผิดแม่ค้าผสมตัวดวงอัมพรนะคะกับลูกไม้สีชมพูได้ออกมาเป็นตัวไม้ใบไทยนะคะรูปเดียวรูปทรงหัวใจแล้วก็เป็นไม้ที่สีเปิดๆด่างๆอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะไม้พวกนี้เนี่ยเขาได้ทรงใบเขาดกแล้วก็แข็งแรงนะคะไม่ต้องค้ำก้านเลยเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ค้ำก้านนะคะเพื่อนๆเนี่ย พอทรงใบเขาใหญ่ดกเนี่ยบางทีเวลาเราไปปลูกนอกตู้เนี่ยเราจะเห็นว่าบางสายพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคอนใบไม่อยู่แต่พวกนี้ไม่เป็นนะคะการแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีนะแล้วก็ต้นต่อมาก็จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะอันนี้ก็รอจนเปิดหน้าสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะถึงนำมาแบ่งปันเนาะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นตัวนี้นะคะแม่ค้าผ่ามาจากตัว ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ผ่าจากหลวงตาเมืองนะคะ เนี่ย แล้วเขาไม่ขึ้นด่างนะแต่เขาได้ความจุดความเม็ดสวยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็สีเขาแจ่มค่ะสีเม็ดสีอะไรเขาแจ่มนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะคะอยากได้ไม้ชื่อที่เป็นชื่อไม้ด่างแต่ว่าเลี้ยงง่ายๆไม่ต้องไปเอาเข้าทนุถนอมในตู้ก็เป็นไม้ประมาณนี้นะคะสวยเหมือนกันโตแล้วเขาจะค่อยๆเปิดด่างแล้วก็ค่อยๆแข็งแรงเองนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ ต้นถัดมาจะเป็นฟอร์มกอของนางกิรินีนะคะ ซึ่งเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมกอใหญ่จริงๆ แม่ค้าพยายามคัดที่มีกอมาฉลองสงกรานต์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไม้หน่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ชื่อว่าหนุมานจองถนนนะคะ ต้นนี้เป็นไม้หน่อเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นขุนศรีโคชคงมีหน่อด้วยนะคะ ขุนศรีโคชคงนี่นะคะ อ่ะขุนศรีโคชคง แล้วก็มาดูถาดนี้กันบ้างนะคะ ไม้แบบเยอะมากเลยค่ะลูกค้าแม่ค้าจะทำยังไงขายทันเนี่ย ต้องค่อยๆไล่ไปเนาะ อ่ะอย่างถาดนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะแม่ค้าขอขยับกล้องนิดนึงเนาะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงข้างหน้านี้นะคะ ต้นแรกเนี้ยตัวนี้คือองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ ซึ่งต้นเนี้ยเขาเปิดด่างมาแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องไปลุ้นเลยเขาเปิดมาแล้วนะคะ เปิดมาให้แล้ว ต้นที่หนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ดารานพรัตน์แม่ค้าผ่าได้แผง ซึ่งเขาแผงแดงทั้งใบเนาะไม่คล้ายๆกับทิพวารีแต่ทรงใบทรงอะไรเขาแตกต่างหน่อยนะคะ ตัวนี้ ดารานพรัตน์ผ่าแผงนะคะ แล้วก็ต้นถัดมาจะเป็นตัว สีบุรีรัมย์นะคะ อันนี้กำลังฟอร์มสวยๆเลยค่ะเนี่ยสวยประมาณนี้แล้วก็เปิดหน้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องอย่าพลาดเลยแหละต้นนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสน่หานะคะ เสน่หาไม่ได้ขายนานแล้วเพื่อนๆ เสน่หาเป็นไม้ใบมันๆนะคะ แล้วก็หูใบเนี่ยจะมีสีเขียวติดเหมือนติดด่างเขียวอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้เนาะเสน่หา แล้วก็มีไก่อัมพันธ์อะฟอร์มแข็งแรงแข็งแรงอยู่หลายต้นเลยวันนี้ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกไก่ส้มมีแข้งนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้แม่ค้าพยายามคัดที่หน้าส้มๆแล้วก็มีแข้งมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะอ่ะต่อมาตัวนี้เป็นตัวมหาชัยนะคะ มหาชัยก็เปิดด่างแล้วนะ เปิดป้ายแล้วไม่ใช่เปิดด่างเปิดป้ายแล้วนะคะ มีมหาชัยนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นหมอจินดานะคะนี่อันนี้หมอจินดาเนาะแล้วก็อันนี้ก็กีรินีอีกแล้วกีรินีกำลังออกเยอะแล้วก็สวยด้วย ฟอร์มกำลังดีเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เจ้าคุณปัญจนึกนะคะ มีต้นเดียวแม่ค้าก็เก็บทำพันธุ์มั่งอะไรมั่งจนค่อนข้างจะเหลือน้อยละเจ้าคุณปัญจนึกนะ ไม้ป้ายตับนาง พวกเดียวกับพวกนางไหมนะคะ แต่สีเขาจะเป็นสีเขียวโศกสะดือเขาจะไม่มีสีแดงไม่มีแต้มแดงนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะถัดมาก็จะเป็นตัวกำแพงแสน กำแพงแสนเนี่ยเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่าเป็นหน้าพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดชมพูนะคะ สามารถผ่าแผงไปแผงมานะคะ เป็นกำแพงแสนได้ เป็นนำโชคได้ถ้าใบกลมและติดป้ายนะคะ แล้วก็ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้สวยๆเลย ม่วงมงคลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถาดฟากด้านนี้กันบ้างเนาะ เนี่ยก็ยังจะมีสวยๆอยู่อีกหลายต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะค่อยๆไล่ไป ไม้ฟอร์มดีมากเลยนะคะชุดเนี้ยไม้ฟอร์มสวยมากเลยแล้วก็ไซส์ใหญ่แม่ค้าจะค่อยๆไล่คลิปไปนะคะเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปไหนก็ทักมาได้นะคะ ต้นแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นไอ้หมื่นเนาะ นี่ ผ่าสวย ด่างสวยด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่ขึ้นสีแล้วนะคะเศรษฐีสุพรรณเนาะ ถัดมาก็จะเป็นตัว มหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีเนาะมีมหาเศรษฐี มีหลวงปู่ขาวนะคะมีหลวงปู่ขาวเนาะแล้วก็ มีตัว อันนี้จะเป็นตัวนพเก้านะคะซึ่งแผงนะซึ่ง2ใบเนี้ยน่าจะร่วงค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะอยู่2ใบเนี้ยเพราะเขาเป็นไม้แยกหน่อมาก็จะเป็นหน้าเขียวนะคะตัวนี้หน้าเขียวนะคะแต่ด่างแจ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นแววดาวนะคะแววดาวหรือขวัญดาวนี่แหละแต่จะเป็นไม้ฟอร์มกอโตขึ้นเขาจะเป็นไม้ที่เม็ดแดงนะคะแล้วก็มีด่างนะคะมีด่างเปิดเนาะตัวนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นตัวปราสาททองแผงค่ะเพื่อนๆตัวนี้จะแผงได้แข้งนะคะจะแผงได้แข้งตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆตัวนี้เป็นเจ้าพญาภัยภูเบศรนะคะใบเอี้ยวแล้วด้วยเนี่ยใบเอี้ยวสวยแล้วนะคะต้นนี้นะคะแล้วก็มีตัวอันนี้ก็เป็นขุนขจรเดชอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ขุนขจรเดชเนาะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นตัว งามวงวานเปิดป้ายเปิดด่างมาแล้วนะคะงามวงวานมีงามวงวานมีไทยนิยมนะคะอันนี้ไม้หัวสีขาวดูสบายตานะคะแล้วก็ต้นใหญ่ๆต้นนี้มนลับแลนะคะมนลับแลใหญ่มากนะคะ ไล่ต่อไปอีกนะคะเหลืออีก2ถาดเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าคุณปัญจนึกนะคะเพื่อนนี่ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะเห็นไหมคะหมุนให้ดู เจ้าคุณปัญจนึกนะคะแล้วก็มีตัว นายทองเหม็นนะคะต้นนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าผ่าจากหลวงตาเมืองอันนี้ติดด่างนิดหน่อยนะคะ ก็มีตัวไหนอีกมีตัวมณีนาลาอันนี้น่าสวยมากนะคะ ด่างสวยมากมณีนาลานะคะต้นนี้ไม้หน่อเพื่อนๆไม้หน่อ มณีนาลาแล้วก็ลูกไม้นะคะโอ้โหใหญ่โตเปิดมาแจ่มมากเลยต้นนี้นะคะลูกไม้ มีอันนี้ก็เป็นกำแพงแสนนะคะ กำแพงแสนมีตัวคุ้มเกล้าเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ เทพสายลุงนะคะเนี่ยเปิดมาแล้วนะสวยๆอย่างนี้เนาะแล้วก็ อันนี้ขุนชนะศึก เนี่ยหน้าเต็มๆเขาสวยแบบนี้เลยค่ะเป็น เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนตัวที่เป็น ผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีเขานะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นตัว ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมืองเนาะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นตัวแววมายุราเปิดหน้ามาใหญ่บิ๊กเบิ้มมากแววมายุรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไก่มเหสวนนะคะ เปิดหน้าแล้วเนาะ แล้วก็เหลืออีกถาดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เหลืออีกถาดหนึ่งนะคะ ถาดนี้ก็จะมีอะไรมั่งนะ ขุนศรีคชโคงกัดสีแล้วนะคะ หงฝรั่งนะคะ มีหงฝรั่งด้วยนี่มีหงฝรั่งนะคะ โตขึ้นหงฝรั่งอ่ะเขาสวยกว่าแม่ค้าชอบเพราะเขาก้านจะออกเขียวๆมีเส้นสะพานแล้วก็เวลาเขาทำพุ่มทำกอเนี่ยสวยหงฝรั่งแม่ค้าเหลือต้นเดียวแล้วนะวันเนี้ย มีแม่ค้ามารับหน้าสวนมั่งนะคะตัวนี้ไม้เก่าๆแล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้เก๋มากเลยเหมือนต้นเมื่อกี้แต่เขาเก๋กว่าเห็นไหมคะ เขาเป็นไม้พื้นเขียว แล้วก็มีป้ายบนใบแบบเนี้ยค่ะ เส้นบนใบเป็นแบบเนี้ย มีตัวเจ้าจักรพรรดินะคะด่างสวยๆเลยนะคะมีเจ้าจักรพรรดิด่างสวยๆอยู่2ต้นนะคะ ถัดมานะคะตัวเนี้ยเป็นไก่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะต้นนี้เนาะกำลังเริ่มกัดลายนะคะ มีเพชรเจ็ดสีด้วยค่ะ เพชรเจ็ดสีกำลังกัดเม็ดนะคะโตขึ้นเขากัดเม็ดสวยไม้พวกนี้ถึงไม่ด่างก็สวยกัดทั้งเม็ดกัดทั้งสีนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ ต้นถัดมานะคะตัวนี้เป็นขุนสามชนนะคะมีขุนสามชนแล้วก็มีต้นนี้จะเป็นตัว เจ้าพระยาอภัยภูเบศรอยู่กับตัวหนุมานจองถนนนะคะเนี่ยกระดูกสวยๆแล้วก็ต้นนี้จะเป็นตัว ราหูอมจันทร์แต่จะเป็นตัวหน้าเขียวนะคะหน้าเขียวก็สวยนะเพื่อนสวยมากเลยแหละแม่ค้าก็ชอบตัวนี้นะ มีอะไรอีกเดี๋ยวนะ ต้นนี้นะคะมงคลทรัพย์หน้าชมพูหวานๆอย่างนี้นะคะมงคลทรัพย์เนาะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะตัวนี้มันเป็นองค์หญิงทอฝันเพื่อนๆแต่ว่ามันแปลกตรงมันมีป้ายเขียวแล้วแม่ค้าผ่าได้แบบเนี้ยหลายต้นเลย เดี๋ยวถ้าว่างๆแม่ค้าตั้งแม่แล้วมันโตสวยแม่ค้าเอามาอัปเดตเนาะ วันนี้นะคะไม้ที่จะแบ่งนะมีประมาณนี้เนาะทั้งหมดก็ประมาณ100ต้นนะคะ100กระถาง แล้วก็ราคาเดียวกันทั้งคลิปเลยนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแม่ค้าทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะที่หน้า <coughs> ที่หน้าจอเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะนะคะไม้สวยๆไซส์ดีๆนะคะ หลากหลายชื่อเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคะท่านใดสนใจนะคะ ที่จะรับไม้หัวเนาะไม้หัวก็คือหมายความว่าไม้ที่บางทีมันยุบไปนะคะ แม่ค้าไปวางทิ้งข้างตู้ งอกมาใหม่นะคะ มีหัวมีต้นนะคะ เนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ชุดละ 150 นะคะ มี 10 สายพันธุ์เนาะแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่มีไม้กระถางร่วมด้วยก็จะเป็นค่าส่งเหมาส่ง 50 บาทนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ท่านใดอยากได้ฮอร์โมนก็ทักมาได้นะคะเร่งโตเร่งแตกหนอเร่งงามทนร้อนนะคะ มาตินี่ขวดละ 100 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตนะคะ จบคลิปสั้นๆเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ